เนื่องในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จะเป็นวันคล้ายวันเกิดของนุก ปีนี้นุกจะอายุครบ ยี่สิบห้า ปี แฟนคลับก็ได้มีทั้งมอบของขวัญวันเกิด ช่อเงิน และทำป้ายขึ้น แอล อี ดี ทั้งที่กรุงเทพมหานครอยู่ที่หน้า เอ็ม บี เค มีที่ต่างจังหวัดด้วย และยังมีอยู่ที่ประเทศเกาหลีด้วยนะคะ ที่แฟนคลับตั้งใจทำให้นุก ส่วนนุกเองก็ได้ไลฟ์สดเชิญชวนพี่ๆแฟนคลับ ร่วมชมไลฟ์สดในวันเกิดด้วย โดยนุกได้แจ้งรายละเอียดว่าช่วงเช้าจะมีการทำบุญ ช่วงบ่ายจะมีการไลฟ์สดที่บ้านสิงห์ แต่จะมีการปักเลขบัญชีให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ร่วมทำบุญไปกับนุก วันเกิดนุก นุกอยากทำบุญเหมือนปีก่อนที่นุกเคยได้รวบรวมเงินไปทำบุญที่วัดแถวบ้าน ปีนี้เลยอยากจะทำอีก ความตั้งใจคืออยากจะสร้างโบสถ์ให้เสร็จเร็วๆ ถ้าโบสถ์หลังนี้เสร็จก็จะเป็นของพี่ๆ เอฟ ซี นั่นแหละ ฝากด้วยนะครับ ส่วนวันที่ ยี่สิบเก้า ก็จะมีการเตะบอล ยังไงอย่าลืมกันนะ วันเกิดนุกอย่าลืมดูไลฟ์สดและร่วมทำบุญไปกับนุกนะคะ